นักท่องเที่ยวที่มาเขาใหญ่เขาไปไหนกันนะ
There's nothing wrong with that.
ปกติเนี่ยถ้ามาเขาใหญ่ก็คือจะทำงานทำงานทำงานอยู่แต่ในโรงแรมทำงานอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ออกไปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบคนอื่นเขาไปเที่ยวกันเลย แล้วก็จะโดนคำถามแบบเยอะมากๆว่าแบบไปเขาใหญ่มีอะไรทำคะแนะนำร้านอาหารหน่อยนู่นนี่นั่น ซึ่งเราก็คือแบบแบงค์มากแบบไม่รู้เลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวเท่าไหร่เลย วันนี้นะคะ เป็นวันว่างของเราเราก็เลยจะลองไปเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวดูบ้าง ตอนนี้แต่งตัว พร้อมแล้วเดี๋ยว จะออกไปเที่ยวกัน วันนี้รับบทนักท่องเที่ยว หนึ่ง
Seems too late. Love is strong, but
เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริง
pass on. Didn't ask for
วันนี้อยู่กับช่อง
Chacha Natcha นะคะ
<laughs> บ้าไม่ขนาดนั้นปะ
me the way that I know you. Tell me what you like. Please tell me what you like. There's nothing wrong with that. Tripping, yeah, we all lose track. I wouldn't mind it.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ร้านบรรยากาศนี่เราก็สั่ง กาแฟกาแฟแล้วก็ขนม ร้านบรรยากาศแบบค่อนข้างดีเลยนะ ก็คือค่อนข้างโปร่งแล้วมีพื้นที่นั่งตั้งแต่แบบ indoor แล้วก็ outdoor courtyard แบบเซตธีมมาไว้แบบน่ารักมากๆ แต่ว่าข้างนอกแดดร้อนเราก็เลยมานั่งกันอยู่ข้างในเนาะ
Your landscape. Oh, please tell me now, what am I supposed to do? I was caught up in your landscape. You don't know me the way that I know you.
โอเคเสร็จจากคาเฟ่แล้วนะคะ แวะถ่ายรูปกินกาแฟขนมขนมอะไรใดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่สวนสัตว์โบนันซ่าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่สวนสัตว์โบนันซ่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์โบนันซ่า Exotic Zoo แล้วนะคะทุกคน
เขาให้แลกอาหารไงเนี่ย
โอเค
โอเคแลกก็ได้
ไปเดี๋ยวเราไปแลกอาหารให้น้องกันน้องมันหิวนะคะ สัตว์ทุกตัวกินแครอท
โกเอาแครอทมาฝาก เคยฟังวะ
เคย
ให้มาได้ไหมมาก็น่ารักดี
ให้มา มาดูหิวเมื่อกี้
รอรออยู่
จนน้องบอกว่ายื่นหน้ารอ คือสวนสัตว์โบนันซ่านะทุกคนคือถ้าจำไม่ผิดอ่ะถ้าเคยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเลยก็แบบเล่นกับพวกเสือเล่นกับสิงโตอะไรอย่างเงี้ยม้าคงม้าแคะก็น่าจะที่นี่นะ เพราะว่าถ้ามาเขาใหญ่ตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าแบบมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> นี่คือแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ ลูกหมูตัวที่หนึ่ง
อืมตัวที่สองสามสี่ห้า
กลับบ้านมาแล้วนะคะ หลังจากไปเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวกันมา โจร้อนมาก เหนื่อยมากเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก ร้อนมาก
<laughs> แต่สนุกดีนะ
ใช่
แบบว่านานๆทีเราจะแบบเออไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยสวนสัตว์ก็ไม่ค่อยได้ไปนะนานๆทีก็
ผมไม่ได้ไปสวนสัตว์มาตั้งกี่ปีอะ
ไม่ได้ไปสวนสัตว์มาตั้งแต่เด็กเลยนะ
โอ้โหกี่ปีแล้วไม่รู้
<laughs> ก็ถือว่าสนุกดีนะคะวันนี้ตอนนี้แบบว่า
โอเครู้สึก
เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าต้องการ refresh นิดนึงเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำกันเอาไข่ตุ๋นเล่นน้ำ
ดูแล้วค่อยๆค่อย
ทำไมยูเทิร์นเร็วจังอะ I love ปูไทย
โอ้ยกระตง ไม่สะบัดตั้งแต่ข้าง โดนนะ
เมื่อวานเราไปเที่ยวกันมาแล้วสองที่นะคะ แต่รู้สึกว่ายังไม่จุใจพอ เมื่อวานเนี่ยก็คือตอนที่ขับรถกลับโรงแรมมาชาเจอคาเฟ่ร้านหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขาเป็นร้านแบบเล็กๆอยู่ริมถนนเลยทุกคนคือเหมือนเป็น feel แคมป์อะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะไปนะคะ เป็นวันที่สองของการเที่ยวของเราก็เดี๋ยววันนี้จะออกไปกินข้าวเย็นที่นั่นกันนะคะ ยังไม่ค่อยแบบเห็นคนรีวิวสักเท่าไหร่เราก็เลยว่าเราจะไปลองซะหน่อยดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
I can't let you go, baby.
ถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ก็คือร้านเขาชื่อว่าซิลลี่บาร์คืออยู่เนี่ยริมถนนเลยแล้วเขาก็กางเป็นแบบเต็นท์แคมปิ้งแบบนี้ เหมือนจะทำเป็นร้านแบบแนวแนว feel อิซากายะอะไรเงี้ยขายอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเขาขายอะไรบ้าง
Trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, I can't let you go, baby. I got
อร่อยนะ กินกาแฟตอน ห้าโมงครึ่ง เยี่ยม ไม่ฟรีเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่คนขายบอกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
ขาดได้เยอะแล้ว
ก็เลยได้กาแฟฟรีมานะคะ
I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Yeah. 'Cause I love
พิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ อร่อยนะ ข้าวหมูทงคัตสึนะคะทุกคน มาชิมกัน ชิม ตอนนี้นะคะเรามานั่งกันอยู่ที่ร้านหมูกระทะ <laughs> ช้อนทองนะคะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากแบบกินหมูกระทะที่โรงแรมเยอะแล้ว ตอนนี้เราก็เลยมานั่งกินหมูกระทะแบบ local กันบ้าง มีคุณตี้อยู่กับเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่โฟกัสเลย
เนื่องจากว่าเมื่อกี้ไม่อิ่ม อันนี้ก็คือมากินต่อนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหมูกระทะที่นี่เขาเป็นยังไง
Things about you, baby. I'm gonna stay right here. And I don't mean maybe, yeah.
ก็คือผักใหญ่มากนะ
Go. I can't let you go, yeah. I can't let you go, yeah. I can't, I can't.
อืม
อือคือ
น้ำจิ้มอย่างแซ่บ
ร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มแซ่บมาก พอแล้วหมูกระทะที่โรงแรมลาก่อน
อุ้ย แรงมาก
หมูกระทะที่คิริมายาเราก็ยังแซ่บนะคะ แต่อันนั้นมัน local แบบมันได้ feel คนละ feel กันคนละ feel กัน ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวเล่นมาสองวันเต็มนะคะ กับการ ลองเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ดูบ้างนะคะ หลังจากที่ปกติก็ทำงานตลอดเลย ทั้งเสาร์อาทิตย์ก็ก็ทำงานมาตลอด พอช่วงเนี้ยมันเป็นช่วง low season ใช่ไหม มันก็พอมีเวลาแบบเสาร์อาทิตย์ให้เราพอได้ไปใช้เวลาส่วนตัวดูบ้าง เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่ว่าจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือว่าวันธรรมดาทุกๆวันวันไหนก็ตามเราก็คือทำงานหมดเลย เพราะว่าโรงแรม operate ทุกวันเนาะ ได้ออกไปนอกโรงแรมบ้าง ได้ ไปคาเฟ่บ้าง ไปสวนสัตว์ ไปกินข้าวที่อื่นบ้าง ก็สนุกดี นานๆทีมีโอกาสได้ทำแบบนี้ที เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยกล้าออกข้างนอกเนาะ เพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างไม่อยากเจอคนเยอะ แต่ที่ไปมาสองวันนี้ก็คนเยอะอยู่ดี <laughs> เพราะว่ามันวันเสาร์อาทิตย์อะเนาะ <laughs> รู้สึกได้รีชาร์จพลังไปบางส่วน กะว่าจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกมากขึ้น ไปเที่ยวเขาใหญ่มากขึ้น เห็นเขาใหญ่ให้มากขึ้น ลองไปกินร้านอาหารของคน local มากขึ้น จะได้แบบสัมผัสเออวิถีชีวิต local ของคนเขาใหญ่มากขึ้น ไม่ค่อยได้สัมผัสด้านนั้นของเขาใหญ่สักเท่าไหร่ คืออยู่ในโรงแรมอะเราก็ได้รับการบริการที่แบบดีมาก คิดว่ามันก็บางทีเราก็ต้องออกไปเจอสิ่งต่างๆข้างนอกบ้างแบบไป explore ไปแบบร้านใหม่ๆ ไปดูว่าเออคนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างนะอะไรเงี้ย คิดว่าต่อไปนี้ก็จะพยายามออกไปข้างนอกให้บ่อยขึ้น เผื่อเวลามีใครถามว่าให้แนะนำร้านอาหารในเขาใหญ่หน่อย เราจะได้แนะนำถูก <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย